สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดนาคนิมิตรสว่างนพราชวิทยา สำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการเขตจอมทอง และคณะจากสำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานครค่ะ โรงเรียนวัดนาคนิมิตรสว่างนพราชวิทยา นำโดยท่านผู้อำนวยการพันนีนิลสิทธิ์ รองลำไพพิมพ์จันทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และรองธนาทิพย์บุตรทิทักษ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการค่ะ โรงเรียนวัดนาคนิมิตรสว่างนพราชวิทยา เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลบางมด เปิดเรียนครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดนาคนิมิตรสว่างนพราชวิทยาค่ะ โรงเรียนวัดนาคนิมิตรสว่างนพราชวิทยา มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คน โดยแยกเป็นบุคลากรฝ่ายบริหาร ท่านผู้อำนวยการ หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการ สอง คน ข้าราชการครู สามสิบเจ็ด คน เจ้าพนักงานธุรการและปฏิบัติงาน หนึ่ง คน เจ้าพนักงานการเงินและปฏิบัติงาน หนึ่ง คน นักการภารโรง ห้า คน และพี่เลี้ยง หก คน จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการเขตจอมทอง และคณะ รับชมการนำเสนอในการตรวจประเมินความพร้อม ในสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนวัดนาคนิมิตรสว่างนพราชวิทยา สำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ได้เลยค่ะ
หนึ่ง ด้านกายภาพ จัดให้มีอาคารและพื้นที่โดยรอบอาคารของโรงเรียนให้เป็นไปตามมาตรการแซนด์บ็อกซ์ ได้แก่ พื้นที่อาคารสนับสนุนการบริการ และพื้นที่อาคารเพื่อการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง พื้นที่อาคารสนับสนุนการบริการ ได้แก่ ห้องสมุด จัดโต๊ะ เก้าอี้ ให้มีการเว้นระยะห่าง และมีฉากกั้นระหว่างบุคคล จัดทำสัญลักษณ์แสดงตำแหน่ง จุดระยะห่างภายในห้องอย่างชัดเจน จัดหาเครื่องฟอกอากาศ เพื่อเพิ่มการระบายอากาศภายในห้อง ให้มีระบบการถ่ายเทอากาศที่ดีขึ้น จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆ ภายในห้องสำหรับครู นักเรียน และผู้ใช้บริการ ทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ และจุดสัมผัสเสี่ยงเป็นประจำ จัดเตรียมความพร้อมทางกายภาพ ด้านสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกห้องสมุด ห้องประชุม หอประชุม จัดให้มีการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าห้องประชุม จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์บริเวณทางเข้าห้องประชุม จัดโต๊ะ เก้าอี้ หรือที่นั่งให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ผู้เข้าประชุมทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย ทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ และจุดสัมผัสเสี่ยงร่วม สถานที่แปรงฟัน มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์การแปรงฟัน มีการเก็บอุปกรณ์แปรงสีฟัน มีการจัดกิจกรรมแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน สนามเด็กเล่น มีการทำความสะอาดเครื่องเล่นและอุปกรณ์การเล่นทุกวัน อย่างน้อยวันละสองครั้ง ทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาด จัดเครื่องเล่น อุปกรณ์การเล่น และนักเรียน ให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร และกำกับดูแลให้เด็กสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการเล่น จำกัดจำนวนคน จำกัดเวลาการเล่นในสนามเด็กเล่น โดยอยู่ในความควบคุมดูแลของครูในช่วงเวลาพักเที่ยงและหลังเลิกเรียน ให้ล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ ใช้ทำความสะอาดมือก่อนและหลังการเล่นทุกครั้ง ห้องส้วม มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดอย่างเพียงพอ ทำความสะอาดห้องน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มีการซักผ้าทำความสะอาดและไม้ถูพื้น แล้วนำไปผึ่งแดด ห้องพยาบาล จัดหาครูและเจ้าหน้าที่เพื่อดูแลนักเรียนในกรณีที่มีนักเรียนป่วย จัดให้มีพื้นที่หรือแยกห้องอย่างชัดเจน จัดทำความสะอาดเตียงและอุปกรณ์ของใช้ทุกวัน จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์บริเวณทางเข้าหน้าประตูและภายในห้องพยาบาลอย่างเพียงพอ โรงอาหาร จัดให้มีอ่างล้างมือพร้อมสบู่ สำหรับให้บริการแก่ผู้เข้ามาใช้บริการโรงอาหาร บริเวณก่อนทางเข้าโรงอาหาร ทำความสะอาดสถานที่ปรุงประกอบอาหาร มีแผนการปฏิบัติงาน รายการอาหารประจำวัน ทำความสะอาดโต๊ะและที่นั่งให้สะอาดสำหรับนั่งกินอาหาร จัดให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ในพื้นที่ต่างๆ เช่น ที่นั่งกินอาหาร จุดรับอาหาร จุดซื้ออาหาร จุดรอกดน้ำดื่ม จุดปฏิบัติงานร่วมกันของผู้สัมผัสอาหาร ทำความสะอาดภาชนะ อุปกรณ์ และเครื่องใช้ให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจาน และให้มีการฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดตู้กดน้ำดื่ม ภายในตู้ถังน้ำเย็น อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เช็ดภายนอกตู้และก๊อกน้ำดื่มให้สะอาดทุกวัน และฆ่าเชื้อด้วยการแช่โซเดียมไฮโปคลอไรด์ น้ำยาฟอกขาว จัดบริการอาหาร เน้นป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรค เช่น อาหารปรุงสำเร็จสุกใหม่ทุกครั้ง การปกปิดอาหารปรุงสำเร็จ ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ภายในโรงอาหาร เช่น การสวมหน้ากากที่ถูกวิธี ขั้นตอนการล้างมือที่ถูกต้อง การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล การเลือกอาหารปรุงสุกใหม่สะอาด สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาขณะปฏิบัติงาน รักษาความสะอาดของมือด้วยการล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำก่อนปฏิบัติงาน และขณะเตรียมอาหารประกอบอาหารและจำหน่ายอาหาร ห้องนอนเด็กเล็ก ทำความสะอาดเครื่องนอน อุปกรณ์ของใช้ และจุดสัมผัสเสี่ยงเป็นประจำทุกวัน จัดที่นอนสำหรับเด็กโดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ใช้บริเวณทางเข้าและภายในห้องอย่างเพียงพอ มีการระบายอากาศที่ดี อากาศถ่ายเทสะดวก ครูและพี่เลี้ยงดูแลเด็กตลอดทั้งวัน จุดเข้าแถวเคารพธงชาติ จัดพื้นที่เข้าแถวให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล มีการสลับสายชั้นเข้าแถวบริเวณหน้าเสาธง ลดระยะเวลาการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง ครูและนักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการเข้าแถวเคารพธงชาติ ทำความสะอาดอุปกรณ์ของใช้จุดสัมผัสเสี่ยง ภายหลังจากการใช้งานทุกครั้ง หนึ่งจุดสอง พื้นที่อาคารเพื่อจัดการเรียนการสอน ได้แก่ ห้องเรียน ห้องเรียนร่วม จัดโต๊ะ เก้าอี้ ในห้องเรียน โดยมีการเว้นระยะห่าง และมีฉากกั้นระหว่างนักเรียนแต่ละคน จัดให้มีการเหลื่อมเวลาเรียน การเรียนกลุ่มย่อย และเน้นนักเรียนสวมหน้ากากอนามัยขณะเรียนตลอดเวลา จัดทำสัญลักษณ์แสดงจุด ตำแหน่ง การเว้นระยะห่างในห้องเรียนอย่างชัดเจน สอง ด้านการมีส่วนร่วม หน่วยพระราชทานกองทัพบก ได้ให้การสนับสนุนฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า และฝ่ายสิ่งแวดล้อมฉีดพ่นน้ำยาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคไข้เลือดออก
สาม ด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติ จัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน จัดพื้นที่หรือบริเวณให้เป็นจุดคัดกรองที่เหมาะสม ประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ข้าราชการครูและบุคลากรโรงเรียนวัดนาคนิมิตรได้รับวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด หกสิบห้า คน จำนวนการรับวัคซีน หนึ่ง เข็ม ทั้งหมด หกสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่หก จำนวนการรับวัคซีน สอง เข็ม ทั้งหมด หกสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่หก จำนวนการรับวัคซีน สาม เข็ม ทั้งหมด หกสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามศูนย์ จำนวนการรับวัคซีน สี่ เข็ม ทั้งหมด สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสอง จุดสามศูนย์ ยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม นักเรียนโรงเรียนวัดนาคนิมิตรได้รับวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา อนุบาลหนึ่ง ทั้งหมด ห้าสิบแปด คน จำนวนการรับวัคซีน หนึ่ง เข็ม ยี่สิบ คน ยังไม่ได้รับวัคซีน สามสิบแปด คน อนุบาลสอง ทั้งหมด เก้าสิบสอง คน จำนวนการรับวัคซีน หนึ่ง เข็ม สามสิบแปด คน ยังไม่ได้รับวัคซีน ห้าสิบสี่ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ทั้งหมด เก้าสิบแปด คน จำนวนการรับวัคซีน หนึ่ง เข็ม สามสิบสาม คน ยังไม่ได้รับวัคซีน หกสิบห้า คน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จำนวนการรับวัคซีน หนึ่ง เข็ม หกสิบเอ็ด คน ยังไม่ได้รับวัคซีน ห้าสิบเก้า คน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง คน จำนวนการรับวัคซีน หนึ่ง เข็ม หกสิบ คน ยังไม่ได้รับวัคซีน ห้าสิบสอง คน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คน จำนวนการรับวัคซีน หนึ่ง เข็ม เจ็ดสิบเอ็ด คน ยังไม่ได้รับวัคซีน ยี่สิบหก คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ทั้งหมด เก้าสิบหก คน จำนวนการรับวัคซีน หนึ่ง เข็ม เจ็ดสิบเจ็ด คน ยังไม่ได้รับวัคซีน สิบเก้า คน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คน จำนวนการรับวัคซีน หนึ่ง เข็ม เก้าสิบเจ็ด คน จำนวนการรับวัคซีน สอง เข็ม เก้าสิบเจ็ด คน รวมทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน ได้รับวัคซีน หนึ่ง เข็ม สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คน สอง เข็ม เก้าสิบเจ็ด คน และยังไม่ได้รับวัคซีน สามร้อยสิบสาม คน กลุ่มนักเรียนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน คือกลุ่มที่ผู้ปกครองไม่ประสงค์ให้ฉีดวัคซีน และนักเรียนติดเชื้อโควิด รักษาตัวหายแล้วแต่ยังไม่ครบ สาม เดือน และรอวัคซีนทางเลือก นักเรียนโรงเรียนวัดนาคนิมิตร เข้ารับวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดให้มี เอ ที เค นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ทุกคนต้องตรวจคัดกรอง เอ ที เค ก่อนเข้าพื้นที่หรืออาคารของโรงเรียน
การดำเนินการของโรงเรียนหรือสถานศึกษา สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนได้ทั้งรูปแบบออนไซต์หรือออนไลน์ ในกรณีที่มีผู้ปกครองยังไม่มั่นใจในการส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียน โดยจัดให้มีกลุ่มไลน์ห้องเรียนในทุกห้องทุกระดับชั้น เพื่อติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์กับนักเรียนและผู้ปกครองให้รับทราบการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียน นักเรียน ครู และบุคลากร มีการประเมินไทยเซฟไทย หรือ ที เอส ที อย่างต่อเนื่อง มีการสุ่มตรวจด้วย เอ ที เค รวมทั้งโรงเรียนได้จัดเตรียมบันทึกผลการตรวจ เอ ที เค ของนักเรียน ครู และบุคลากร เพื่อเป็นการรายงานข้อมูลให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ การดำเนินการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดนาคนิมิตรกำหนดมาตรการดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนรูปแบบออนไซต์ด้วยหลักการ สาม ที หนึ่ง วี ประกอบไปด้วย T Thai Stop COVID Plus สถานศึกษาต้องประเมินตนเองเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน T Thai Save ไทย นักเรียนครูและบุคลากรประเมินความเสี่ยงตนเองเป็นประจำ T Test ตรวจคัดกรองเฝ้าระวังอย่างเหมาะสม V วัคซีน ครูบุคลากรผู้ปกครองและเด็กอายุ ห้าถึงสิบแปด ปีได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามเกณฑ์ สอง นักเรียนครูบุคลากร ปฏิบัติตามมาตรการสร้างความปลอดภัยป้องกันโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาตามมาตรการ หก หลัก หก เสริม และ เจ็ด เข้ม สาม กรณีนักเรียนติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด มีการปฏิบัติตาม หก มาตรการหลักได้แก่ การเว้นระยะห่างเพื่อลดการแออัดทั้งในห้องเรียนและบริเวณต่างๆภายในโรงเรียน ให้มีการสวมหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และตลอดเวลา ส่งเสริมให้นักเรียนรักษาอนามัยตัวเอง โดยการให้ล้างมือบ่อยๆ โดยมีการจัดเตรียมจุดล้างมือและเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ มีการตรวจคัดกรอง นักเรียน ครู และบุคลากร ทำความสะอาดบริเวณต่างๆที่เป็นจุดสัมผัสเป็นประจำสม่ำเสมอ มีการปฏิบัติตาม หก มาตรการเสริมได้แก่ ให้ความรู้กับนักเรียนในการดูแลตนเองตามมาตรการที่กำหนดไว้
ให้รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ และใช้ช้อนกลางในกรณีที่ต้องรับประทานอาหารร่วมกัน จัดให้มีการลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียน สำรวจตรวจสอบอยู่เป็นประจำ รวมถึงจัดพื้นที่ที่เป็นจุดกักกัน และสังเกตอาการของนักเรียน นอกจากนี้ครูและบุคลากรต้องเขียนบันทึกไทม์ไลน์การเดินทางอย่างสม่ำเสมอ
การปฏิบัติตามแนวทาง เจ็ด มาตรการเข้มข้นสำหรับสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนประเมินความพร้อม ไทย Stop โควิด Plus และรายงานอย่างต่อเนื่อง สอง ทำกิจกรรมในรูปแบบ Small Bubble ไม่จัดกิจกรรมข้ามกลุ่ม จัดนักเรียนห้องเรียนขนาดปกติไม่เกิน ยี่สิบห้า คน โดยจัดให้เว้นระยะห่าง สาม จัดระบบบริการอาหารสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากร ตามมาตรฐานสุขาภิบาล สี่ จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ห้า ควบคุมดูแลการเดินทางเข้าออกของสถานศึกษาอย่างเข้มข้น
โรงเรียนวัดนาคนิมิตรมีการปรับรูปแบบการเรียนรู้ และการจัดเตรียมข้อปฏิบัติต่างๆ ตามแนวปฏิบัติสำหรับสถานศึกษาตามมาตรการเปิดเรียนรูปแบบออนไซต์ เพื่อเตรียมความพร้อมการเปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้นักเรียน ครู บุคลากร และสถานศึกษา มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน และอยู่ได้กับโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัย ทางโรงเรียนวัดนาคนิมิตรขอขอบพระคุณคณะผู้ตรวจประเมินความพร้อมทุกท่านมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ